สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณภัทร เซนยางบัตร ชื่อเล่นชื่อน้องเซนค่ะ ขอขอบคุณคุณแม่ให้กำเนิด ทำให้เกิดเป็นหนูในวันนี้ เพราะความรักมากมายที่แม่มี จนวันนี้คงยังมีไม่เสื่อมคลาย แม่ทำให้หนูรู้สึกอบอุ่นใจค่ะ เพราะหนูรู้ว่าไม่ว่าหนูจะทำอะไรที่ไหนอย่างไร แม่ก็จะอยู่เคียงข้างหนูและคอยให้กำลังใจหนูเสมอ หนูขอสัญญากับแม่ว่าหนูจะเป็นเด็กดีนะคะ หนูจะตั้งใจเรียนและช่วยแบ่งเบาภาระให้แม่ และหนูก็ขอสัญญากับแม่ว่า หนูจะเป็นคนเก่ง คนดี เพื่อดูแลแม่และให้แม่สบายใจ แม่คือหนึ่งในดวงใจหนูจริงๆนะคะ หนูรักแม่ที่สุดในโลกเลยนะคะ